กินนมกับ <laughs> แม่ตัวนู้นกัน เธอตัวให้ นี่คอกที่สองเขาอะ สองหรือสามอะ ลูกหลาน อันนี้เหลน อันนี้คอกที่สอง ไม่ใช่คอกที่สอง ทรัพยากรที่มีค่ามากกว่ามนุษย์มั้งบางอย่างก็ <laughs> ทรัพยากรเหรอ เขาเรียกว่ายังไงเนาะ ไม่มี ที่ไง บางคนเขาแลกคุแลกนู่น ไม่รู้พูดไงวะ เอาตัวไหนกินแม่ดู มากับแม่ ผมถอยนิดนึงเพื่อไม่ให้ตกน้ำไง อยากให้เข้าไปข้างในเนี่ย บางอย่างเราก็ไม่รู้ว่าเขาดันออกมาได้ไง มันก็มีคนพยายามจะดันเขาลงไปในน้ำให้หายใจไม่ออก ให้จมน้ำตาย แล้วบอกว่าหมูใต้น้ำ หมูเอ็นใต้น้ำ ไก่ใต้น้ำ หมูใต้น้ำ ไอ้เหี้ย บอกควายหมาสิ ไอ้สัตว์เหี้ย ดูควัน เผาแม่งนั่นแหละเหี้ย ว่าชนเผ่า ชนเผ่า เผาเหี้ยไอ้สัตว์ อันนี้เป็นผัวไอ้แตงโมหรือเปล่า ที่มาจากกาฬสินธุ์ตรงนั้นน่ะ เขาจะเห็นมาเล่น ยืนเล่น วิ่งเล่นแถวนี้ เห็นอยู่ เขาก็ ผัวไอ้แตงโมที่มาจากทุ่งกาฬสินธุ์ที่ว่าเป็น ไอ้ถ้าคนนี้เขาไม่อยู่ เขาให้คนอื่นมาอยู่ คนอื่นเขาไปกลับไปบ้านฝางกันนะ ทางที่ทางของอยู่ที่บ้านฝางกันนะ มาจากทางนู้น โอ้ย ดูน่ารัก <laughs> อะไร เจอแม่ มาแจมด้วย แจมด้วย ไม่ใช่นะ แจมด้วย แจมด้วย โอ้ย โอ้ย อีลูกแท้ๆ นี่ หอมแม่ โอ้ย ดูความรักของสัตว์ โอ้ย ความรักของลูกแม่ลูก ความรักของสัตว์ที่มีต่อกัน มันยังดูน่ารักกว่าไอ้เหี้ยสัตว์ที่เป็น ไอ้เหี้ย มึงจะตำแหน่งไหน มึงจะยังไง ยศเท่าไหร่ ช่างแม่งไอ้เหี้ย อะไรก็ได้ที่เป็นระบบเบี้ยที่เป็นไอ้ลูกเขาอย่างเงี้ยเนาะ กูไม่รู้พวกมึงทำมาเท่าไหร่แล้วกับสิ่งที่ว่าเป็นไอ้ฆ่าแม่มัน เอาลูกมันมาแล้วฆ่าแม่มันอย่างนี้ เล่นบทมิตรหมูสามตัว ไอ้เหี้ย เย็ดแม่งไอ้สัตว์ พวกมึงคืออะไร กูว่ามึงท้าพ่อท้าแม่มึงไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย อะไรคือนิทาน นิทานอีสป นิทานอีสป ไอ้เหี้ยนี่ไทยของมึงไทยอย่างเงี้ย มึงเล่นกับโคตรพ่อแม่มึงเด้อ พวกกูไม่ได้เป็นอย่างนั้นน่ะ เอาไปเล่นนิทานอีสป อีสป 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 ทุย ไอ้เหี้ย ศอกพ่อศอกแม่งไอ้เหี้ยสัตว์ ไอ้เหี้ยสัตว์ มาจากอะไรพูดแล้ว หนองแหวง อะไรคือ nowhere คือ nowhere now คือ where คือทางที่ว่าเป็น ไอ้เหี้ย ว่ามึงขายยาจนหลงระเริงอะ เภสัชกร ขายยาจนหลงระเริง ยาอะไรอะ เอา ยา ถามเขาดู อะไรคือแนวทางเป็นระบบของ ยิ่งมันทุเรศกันในทางเป็นแนวทางของไอ้ความเป็นจริงอะ ตรงที่สัตว์ ลูกเขากินนมไม่ได้ไง ควานนึกว่าจุดเหี้ยอะไรนะ อ๋อ ไล่ยุง ยุงอะไรอะ เหี้ย พวกมึงก็ยุงลาย ไอ้เหี้ยสัตว์ สุดแน่ มันมาช่วงเวลาที่ไม่มีคนอยู่ที่เนี่ย เห็นว่าปลูกหญ้าแพรก เห็นขุดนู่นขุดนี่ ไอ้เหี้ยสัตว์ มันโคตรวิสาสะ อะไรคือแนวทางที่ทางเขามี แต่มันลามปาม ไอ้เหี้ย อะไรคือลามปาม มาจากเสี่ยหมึกสันดานอย่างเงี้ยจริงๆ เพราะคนในหมู่บ้านแถวนี้เขาไม่เป็นอย่างนั้น มันเป็นไอ้เหี้ยที่ว่าเป็นอะไร ไอ้เหี้ยสัตว์เลย พรากลูกหมูเข้าไปเนี่ย ผมก็คิดว่าทำไมไปแดกนี่ ไอ้เหี้ยสัตว์ หมูตัวใหญ่ขนาดนี้ ออกลูกสามตัว มึงบ้าไป ไอ้เหี้ย ขนาดตัวเล็กแค่นั้นน่ะ ยังเจ็ดตัว 7 ถึง 8 ตัวนี่คือ maximal ตอนเนี้ยเป็นทางของไอ้ชีวิต แต่ไอ้เหี้ยพวกนี้มันโคตรสถุนไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย หลักกฎพ่อแม่ไม่สอนนะว่าอย่าไปทำร้าย ไอ้เหี้ย เพราะว่าหมูป่าของเขาหรือเขาพ่อมึง เขาป่าเขาเนี่ยใช่ ตัวไหน น่ารักนะเนี่ย อุ้มหน่อย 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 อุ้มเยอะไปเลย อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย เฮ้ รู้แล้ว รู้แล้ว อุ้มหน่อย ใหญ่ ใจเย็น ใจเย็น เอา ไป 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 โอ้ย แคว พูดอะไร กลัวอะไรอะ มึงอะไรเนี่ย แม่ อุ้มหน่อย อุ้มหน่อย อุ้มหน่อยแล้ว อุ้มหน่อย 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 อุ้มเดียว อุ้มหน่อยเฉย อุ้มเดียว เนาะ โอ้ ไป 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 เอาดูหาเลย พูดอะไร พูดอะไร <laughs> โอ้ย โอ้ย <laughs> ไป แม่ไม่ให้ขึ้น แม่ไม่ขึ้น แม่ไม่สบาย โอ้ยนะ มา มานี่มา มานี่ละ มานี่มา <laughs> ไปบอกผากเอ้ย ดูแม่ดีๆ นะ <laughs> ไปดูแม่ดีๆ <laughs> อุ้มหน่อยก็ไม่ได้ นึงจำไว้ <laughs> เฝ้าดีๆ อย่าดื้อ อย่าดื้อ ใช่เหรอ <laughs> พี่เบนอยู่ไหน พ่ออยู่ไหนอะ พ่ออยู่ไหนอะ เฮ้ย <laughs> เอ้า แม่ไปไหนอะ เฮ้ย แม่ไปไหนอะ แม่ไปไหนอะ อ้าว <laughs> งูอยู่ตรงข้างหลังนั่นน่ะ ตรงนั้นพอดีเลย งูอยู่ตรงนั้น นั่นแหละ แต่อยู่แผ่นข้างหลังไง ที่เจอรังมันครั้งที่แล้ว แต่ไม่รู้มีกี่ตัวไง นี่คือด้านที่เป็นสิ่งหนึ่งสาเหตุ หนึ่งในสาเหตุที่เขาไม่กล้าเข้ามา ไอ้เหี้ยเลย เอางูมาใส่ไว้ด้านหลัง เขาวิ่งหนีลงน้ำกันไงเมื่อวานเนี้ย จะบอกว่างูมาเอง มันออกมาเองไม่ได้ เหี้ยพวกนี้มันอยู่ในหลักที่เป็น เอาไว้นะ ทำก่อเหตุให้งูกัด แล้วทีนี้ โอ้ เลยกู เดี๋ยวผมเอาไปฝัง เดี๋ยวผมเอาไปนู่นนี่ เหี้ยสัตว์ เหี้ยแม่งเหี้ย สถุนตรงไหนไหม ถ้าเป็นปศุสัตว์มันก็ไปเลี้ยง อันนี้เอามาให้เยอะหน่อย ถ้าเห็นแล้วมัน ไอ้เหี้ยสัตว์เลย นะ ผมไม่เคยเลี้ยงหมูป่า แต่หมูที่บ้านกูก็ไม่เคยเลี้ยง แต่พอเลี้ยงแล้วเป็นไง คิดว่าจะเลี้ยงไว้แดก มึงแดกของมึง นะ เขาก็ไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว ตรงนี้เป็นไง การค้า ผมไม่มีเงิน เราหาเงินกับหมูครับ กับสัตว์ป่า นั่นคือแนวทางนี้เป็นระบบของไง เดี๋ยวดู ความรักนะ ว่าไง เฮ้ <laughs> นอนไม่ให้ลูกกินนม เฮ้ เฮ้ แกล้งน้อง